สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับจะขอนำเรื่องราวของคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงนะครับบอสใหญ่ ซี อี โอ ของ ONE Championship นะที่กำลังร้อนแรงระดับโลกในขณะนี้นะฮะโดยในวันนี้นะครับแอดมินจะขอรวบรวมสิ่งที่ทาง ONE Championship ที่บอสชาตรีนะครับได้เนรมิตขึ้นมาเป็นสิ่งแปลกใหม่ให้กับวงการนะฮะก็แอดมินก็จะขอยกตัวอย่างมาทั้งหมด ห้า ตัวอย่างนะครับหนึ่งก็คือ ONE Championship จัดทั้งมวยไทยคิกบ็อกซิ่ง เอ็ม เอ็ม เอ และก็ Submission Grappling ครับที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดนะครับโดยการแข่งแบบนี้นะครับเคยจัดครั้งแรกไปแล้วนะครับใน ONE Championship เมื่อประมาณ ห้า ปีก่อนนะครับโดยเป็นการประกบคู่เจอกันระหว่างชินยะอาโอกินะฮะจอมรัดจอมล็อกจากญี่ปุ่นนะครับเจอกับนักมวยปล้ำซุปเปอร์สตาร์จากอเมริกานะครับแกรี่โทนอนนะฮะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า ONE Championship จะเอาจริงแล้วนะครับจัด Submission Grappling ขึ้นมานะครับ โดยในศึก ONE X นะฮะไลเนียเดอริดเดิลนะครับ แชมป์โลก ONE รุ่นมิดเดิลเวทและไลท์เฮฟวีเวทนะฮะ ดวลวิชาจับหักล็อกเจอกับแอนเดรกาวาโอนะครับ เป็นนักกีฬาบราซิเลียนยูยิสูเป็นเจ้าของสายดำ บี เจ เจ แล้วก็เป็นแชมป์แพนอเมริกาหลายสมัยนะฮะ แล้วหลังจาก ONE X มานี่ก็เริ่มมีจัด Submission Grappling มีหลายคู่เลยครับตอนนี้ครับ จากการที่ ONE รวม สี่ ชนิดกีฬาของโลกไว้ในศึกเดียวกันได้นะฮะทำให้ ONE Championship นะครับน่าจะกวาดคนดูได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ อีกทั้งมิติของการแข่งขันนะครับนักกีฬาสามารถข้ามไปแจมกับอีกชนิดกีฬาที่ใกล้เคียงกันได้นะครับเช่นมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งมันก็หันมาชกสลับไปมาได้นะหรือว่าคนไหนมีความสามารถหน่อยก็ข้ามมาชก เอ็ม เอ็ม เอ ได้เลยนะครับอย่างสแตมเป็นต้น แล้วก็พวกสายล็อก เอ็ม เอ็ม เอ ทั้งหลายครับจะลองมาลองแบบจับหักล็อกแบบ grappling ดูเพียวๆก็ได้นะฮะ นี่คือจุดแข็งแล้วก็จุดขายใหม่ของ ONE Championship ครับที่ศึกศิลปะการต่อสู้อื่นๆทั้งโลกนั้นไม่สามารถที่จะทำได้เหมือน ONE Championship ในขณะนี้นะ สองก็คือเรื่องของเงินรางวัลโบนัสพิเศษนะฮะในปกติการแข่งขันนะครับก็จะมีเงินค่าตัวของนักกีฬานะครับแล้วก็เราอาจจะเคยได้เห็นแต่แชมป์โลกได้เงินรางวัลพิเศษไปนะฮะเป็นรางวัลเงินแบบเงินใหญ่ก้อนโตอะไรซึ่งแชมป์มันก็ต้องได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่บางรายการนะครับเต็มที่ก็อาจจะมีรางวัลน็อกเอาท์ให้ครับแต่เงินมันก็จะจิ๊บจ้อยลงมานะฮะแต่ใน ONE Championship นะครับมีเงินรางวัลที่ยั่วยวนใจมหาศาลกว่านั้นนะครับนั่นก็คือโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์นะถ้านักกีฬาจะได้นี่จะต้องทำตามที่เงื่อนไขบอสชาตรีระบุไว้นะหนึ่งเลยคือต้องโชว์เทคนิคศิลปะการต่อสู้ให้เขาเห็นนะฮะก็คือถึงแม้จะเป็นลูกเตะต่อยเจาะยางธรรมดาเนี่ยแต่ถ้าเกิดเห็นแล้วที่แบบมันถูกใจบอสหรือว่ามันมี impact กับคนดูมากๆนะครับทางบอสนี่ตบรางวัลให้แน่นอนครับ ห้าหมื่น เหรียญ อย่างที่สองก็คือเรื่องของรูปเกมนะครับก็คือทุกวินาทีนะครับมีโอกาสจะต้องปิดเกมครับปิดให้ได้ครับอย่ายืดเยื้อนะฮะกฎของศิลปะการต่อสู้ก็คือคุณจะป้องกันตัวในชีวิตจริงได้ไหมนะครับกับฝ่ายตรงข้ามคู่แข่งคนร้ายบนถนนหรืออะไรแบบเนี้ยเป็นท่าน็อกเอาท์หรือเป็นการ submission ที่เรียกได้ว่าโอ้โชว์เทคนิคแบบผู้ชมร้องว้าวเลยเนี่ยดังนั้นถ้าเกิดใครโชว์ศักยภาพขึ้นมาในขณะการแข่งขันนะครับแบบเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคระดับสูงหรือว่า มีการต่อสู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจครับถึงแม้จะไม่ชนะน็อกนะครับบอสก็ตบรางวัลให้นะครับ ห้าหมื่น เหรียญนะฮะ โดยมีคนได้ไปแล้วสองเด้งครับรวม หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็คือประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาทนะครับนั่นก็คือเลียมแฮริสันที่พลิกเอาชนะเมืองไทย พี เค แสนไทยมวยไทยยิมไปได้นะ ส่วนคนไทยที่ได้ ห้าหมื่น เหรียญก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทคนแรกก็คือสินสมุทรกลิ่นมีนะฮะซึ่ง ONE Championship นะครับมีอัตราการชนะน็อกเอาท์แบบไม่ครบยกสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับศึก ยู เอฟ ซี หรือเบลลาตอร์นะครับซึ่งมีเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นหมายความว่ารายการ ONE Championship นั้นมีอัตราการน็อกมีอัตราการชนะ submission ใน เอ็ม เอ็ม เอ สูงมากนะฮะแล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับไม่มีจำกัดนะ เรียกได้ว่าหนึ่งอีเวนต์มีแข่งกี่คู่ไม่รู้หรอกถ้าเกิดทำได้ทุกคนก็เอาไปหมดเลยอ่ะได้ทุกคนทุกคู่หรือถ้าไม่มีใครได้ก็ไม่ได้ฮะได้คนเดียวก็ได้คนเดียวอะไรแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าใจป้ำมากนะครับตั้งแต่มีการจัดศึกศิลปะการต่อสู้มานะผมไม่เคยเห็นใครใจป้ำแจกเงินล้านง่ายๆแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะคือคุณไม่ต้องแบบเป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์เป็นแชมป์อะไรเลยอ่ะแค่คุณเป็นคู่ประกอบรายการแต่คุณโชว์ศักยภาพ หนึ่งในสองอย่างนี้หรือทั้งสองอย่างบอสชาตรีก็ตบรางวัลให้แล้วอ่ะ สามก็คือตำนาน เอ็ม เอ็ม เอ ของญี่ปุ่นสององค์กรครับแชมป์ชูโตะเจอกับแชมป์แพนคลาสนะฮะในสมัยจัดอีเวนต์ครั้งที่หนึ่งร้อยของ ONE Championship นะครับที่ชื่อว่าศึก ONE Century นะจัดที่ญี่ปุ่นเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า นะฮะทาง ONE Championship ครับได้เนรมิตศึกในฝันของคนญี่ปุ่นขึ้นมานะฮะนั่นก็คือเอานักกีฬาชูโตะกับแพนคลาสมาเจอกันนะครับทั้งหมดสี่คนสี่รุ่นซึ่งไม่ใช่การล้มแชมป์กันนะครับแต่ว่าผู้ชนะก็จะได้เงินรางวัลไป ห้าหมื่น ดอลลาร์นะในสายตาคนญี่ปุ่นนี่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาได้กระแสไปเต็มๆเลยนะครับว่า ONE Championship สามารถที่จะทำแบบนี้ได้อย่างไรนะครับโดยสองสมาคมนี้ของญี่ปุ่นนะครับเรียกได้ว่าเป็นสมาคม เอ็ม เอ็ม เอ อาชีพที่เก่าแก่มากของโลกนะเรียกได้ว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกๆของโลกก็ที่นี่เลยแหละศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันเหมือนก็เรียกได้ว่าเอาแชมป์มวยไทยลุมพินีมาเจอกับราชดำเนินน่ะแล้วแชมป์สมาคมสองสมาคมนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆดังนี้นะชูโตะก็คือสมาคม เอ็ม เอ็ม เอ ที่เก่าแก่มากนะครับเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับนั่นก็คือ สามสิบห้า ปีมาแล้วอ่ะเป็นการแข่ง เอ็ม เอ็ม เอ ก่อนที่ ยู เอฟ ซี จะจัดนะครับผู้ก่อตั้งก็คือนักมวยปล้ำอาชีพไทเกอร์มาสหน้ากากเสือ หรือชื่อจริงเขาก็คือซาโตรุซายาม่านะ เอาไว้เดี๋ยวแอดมินจะขยายความเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในโอกาสถัดไปแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าสนุกแล้วก็เปิดหูเปิดตามากนะฮะ โดยสมาคมชูโตะนี่เองครับที่เป็นสมาคมที่แลมบ้าสมเด็จสิทธิ์อได้แชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ที่ญี่ปุ่นนะฮะก็เรารู้จักข้อมูลนี้กันไปแล้วเนาะส่วนแพนคาร์ดเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับหรือประมาณ ยี่สิบเก้า ปีมาแล้วนะครับมีผู้ก่อตั้งเป็นนักมวยปล้ำอาชีพทั้งหมดสามคนนะฮะ นั่นก็คือมาซาคัตสึฟูนากิซูซูกิมิโนรุมาซามิโอซากิ สี่ก็คือการจัดมวยกติกาพิเศษนะครับมวยไทยปะทะ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับ ONE Championship รวบการแข่งหลักๆของโลกได้มาแล้วสี่อย่างในมือเรียบร้อยนะฮะดังนั้นการที่จะเนรมิตอะไรแปลกใหม่หวือหวา ท้าใจนักกีฬาก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอนะครับโดยล่าสุดใน ONE X นะรถถังเจอกับดิมิทริสจอห์นสันนะฮะเจอกันในกติกานโยบายลุงตู่คนละครึ่ง ก็จะเป็นมวยไทยยกหนึ่ง เอ็ม เอ็ม เอ ยกหนึ่งฮะสลับกันไปมาครับต่อยทั้งหมดสี่ยกในอดีตนะเคยมีการจัดมวยกติกาผสมคนละครึ่งไปแล้วนะฮะเช่นศึก เค วัน นะ จัดเอาบ๊อบแซปเจอกับเจโรมเลบานเนอร์นะฮะในกติกาคนละครึ่งนะครับแต่เป็นคิกบ็อกซิ่งกับ เอ็ม เอ็ม เอ นะครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงครับที่มวยไทยของเรานะครับได้ถูกผลักดันขึ้นไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับคนก็จะรู้จักมากยิ่งขึ้นนะฮะทำให้มวยไทยนั้นดูอินเตอร์เข้าไปอีกนะครับแล้วก็ทำให้คนไทยแล้วก็นักมวยไทยได้ดูได้สนใจ เอ็ม เอ็ม เอ มากยิ่งขึ้นครับไอ้สิ่งนี้นะฮะมันจะเป็นผลดีในระยะยาวกับวงการมวยไทยนะฮะถ้านักกีฬาครับเริ่มมองเห็นช่องทางการแข่งใหม่ๆหรืออาจจะค้นพบตัวเองนะครับว่าตัวเองมีความสามารถในด้าน เอ็ม เอ็ม เอ ครับก็หันมาชก เอ็ม เอ็ม เอ ได้ ONE Championship นะครับขึ้นบิลบอร์ดที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ร่วมงานกับ Prime Video นะฮะก็อันนี้เป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับก็คือทาง ONE Championship ครับร่วมงานกับ Prime Video ครับหนึ่งในผู้ให้บริการคอนเทนต์กีฬาระดับพรีเมียมรายใหญ่ที่สุดของโลกนะทำให้การแข่งขันแบบถ่ายทอดสดเนี่ยเข้าถึงแฟนกีฬาในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาได้มากยิ่งขึ้นนะฮะโดยจากข้อตกลงดังกล่าวนะครับ Prime Video ก็จะยิงสดการแข่งขันของ ONE Championship ทั้งหมด สิบสอง ครั้งต่อปีนะฮะโดยคาดว่าจะเริ่มถ่ายทอดสดให้ได้ก็ประมาณช่วงปลายปีนี้นะก็งานนี้เรียกได้ว่ากะจะขยายฐานผู้ชมไปทั่วทวีปอเมริกาเหนือเลยนะครับก็เรียกได้ว่าต่อกรกับ ยู เอฟ ซี แบบตรงตัวเลยอะ และในอนาคตต่อไปนี้นะครับก็ไม่รู้ได้นะครับว่า ONE Championship โดยคุณชาตรีนั้นจะเนรมิตอะไรใหม่ๆมาอีกนะฮะก็เราก็ยังไม่รู้หรอกแต่มีสิ่งหนึ่งที่ชาตรีศิษย์ยอดธงนะครับได้เคยกล่าวไว้แล้วก็มีการโยนหินถามทางกันไปแล้วนะนั่นก็คือการพบกันระหว่าง ONE Championship ครับเจอกับ ยู เอฟ ซี ซึ่งบอสชาตรีนะครับก็อยากจะให้มีการร่วมงานกันได้นะเพราะว่าต่างคนก็ต่างเป็นสองสุดยอดอีเวนต์ศิลปะการต่อสู้ของฝั่งตะวันตกและตะวันออกอ่ะโดยถึงแม้มันยังจะหาจุดบรรจบของนักกีฬาเอามาเจอกันนะฮะมันก็อาจจะดูจัดยากอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าบอสชาตรีก็เคยกล่าวไว้นะฮะว่า เอาแค่ระดับ ซี อี โอ บอสใหญ่อย่างตัวชาตรีแล้วก็ดาน่าไวท์มาซัดกันก็พอนะฮะหลังจากมีการโยนหินถามทางไปนะครับทางดาน่าไวท์ก็ยังดูเงียบๆอยู่นะก็เราก็มาคอยติดตามดูกันนะครับว่า ONE Championship เจอกับ ยู เอฟ ซี นั้นจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้ไหมภายใต้การเนรมิตการจุดประกายขึ้นมาของชาตรีศิษย์ยอดธงนะ ก็ถ้าชื่นชอบสไตล์ในการทำคลิปในการวิเคราะห์เรื่องต่างๆเกี่ยวกับมวยไทยนะครับก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในคลิปถัดไปครับก็มีของดีที่จะนำเสนอแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ